ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DENT JUNG Channel นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูเครื่องดูดฝุ่นจากถังสีนะครับผมเป็นงาน DIY นะครับวันนี้ผมจะพามา DIY นะครับ ก็อันดับแรกนะครับผมได้ไปเจอซากเครื่องดูดฝุ่นเก่านะครับผมวางอยู่ข้างบ้านนะเมื่อก่อนมันเคยใช้งานได้แหละแต่พอดีเอาไปเก็บไว้ในห้องเก็บของแล้วทีนี้หนูเข้าไปกัดข้างในเละหมดเลยครับทีนี้ก็เอามาทิ้งไว้ข้างนอกมันก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับผม เนี่ยเละไม่เป็นท่านะครับมีทั้ง ฉี่หนูทั้งอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับเอาออกมาทิ้งตากฝนไว้เป็นเดือนเดือนละ เดือนไหมวะน่าจะประมาณเป็นปีแล้วครับเนี่ย เนี่ยครับผม ก็เป็นของเก่านะครับเอามา DIY ใหม่แล้วก็จะนำมาใส่ถังสีนะครับถังสีเนี่ยก็เก็บเอาจากข้างบ้านเหมือนกันนะครับ เนี่ยเป็นถังถังสีประมาณเก้าลิตรนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับว่าวิธีการ DIY เราจะทำยังไงครับผม อันดับแรกนะครับมาเช็คอุปกรณ์กันอีกรอบนะครับจะเป็นถังสีขนาดเก้าลิตรนะครับผมเป็นถังขนาดกลางเนาะ เนี่ยก็จะมีฝาปิดนะครับผมฝาก็เลือกดูที่มันปิดสนิทด้วยนะครับเพราะฝาปิดไม่สนิทเวลาเครื่องดูดฝุ่นทำงานมันจะทำให้อ่ามันดูดไม่แรงนะครับผม อ่า แล้วเราจะทำการแยกชิ้นส่วนก่อนนะครับมอเตอร์จะเอาออกมาต่างหากนะครับ อ่าตัวนี้น่าจะเป็นกองนะครับผม อ่ามอเตอร์เราจะแยกออกมาต่างหากสวิตช์ต่างหากไฟต่างหากเดี๋ยวเราจะทำการแยกชิ้นส่วนกันเลยนะครับเดี๋ยวไปชม นี่นะครับผมก็จะมี การถอดสายไฟเนาะ ตัวข้างหน้ามันน่าจะเป็นแผงวงจรนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการถอด พวกนี้ออกก่อนนะครับเป็นสายไปที่สวิตช์ ถอดมอเตอร์ชุดตัวประกบพวกนี้น่าจะได้ใช้หมดเลยนะครับไอตัวที่สวมสายที่เข้าเครื่องก็น่าจะได้ใช้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการแกะ แล้วก็ เอามาใส่ถังสีใหม่นะครับเป็น body ใหม่ ด้านหลังน่าจะมีน็อตขันอีกตัวหนึ่งนะครับ พอดีดีกว่าทิ้งนะครับผมผมว่าเอามา DIY ใช้งานแบบนี้มันน่าจะดีกว่าเราไปทิ้งตั้งเยอะนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับหลังจากที่เราทำการแยกชิ้นส่วนเรียบร้อยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับบางตัวก็ใช้ได้บางตัวก็ใช้ไม่ได้นะครับเราจะเอาตัวที่ใช้ได้เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาทำการเอามอเตอร์มาวางหาตำแหน่งนะครับผม ที่เพื่อที่เราจะทำการเจาะรูแล้วก็หย่อนตัวมอเตอร์แล้วก็ใบพัดดูดลงไปนะครับ ก็ตำแหน่งจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม น่าจะโอเค เดี๋ยวเราจะทำการ mark mark จุดนะครับ ที่เราจะเจาะ ในการเจาะนะครับผมเราจะใช้เป็นลูกหมูนะครับผมในการเจาะเราจะใช้เป็นใบ ใบมันกลมๆนะใบตัดกระเบื้องนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเจาะได้ง่ายนะครับ ก็ใช้ ค่อนข้างที่จะใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับผม เพราะว่าลูกหมูมันจะชอบดีดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนเจาะเสร็จนะครับผม หลังจากที่เราทำการเจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราจะทำการ เอามอเตอร์ลงมาลองสวมดูนะครับ ว่ามันจะสวมได้ปกติไหมนะครับ นี่สวมได้แน่นฟิตสนิทพอดีเลยนะครับผม โอเค แล้วเราจะลองทาบตัว ตัวสีดำนี่ลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ไอ้นี่ดูก่อน ถ้าผมว่าตัวข้างในมันน่าจะใส่ไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวจะวางตำแหน่งคร่าวๆดูก่อนนะครับผม เพื่อที่ให้มันลงล็อกเราจะได้รู้ว่าเราจะควรจะตัดตำแหน่งไหนนะครับผม ไอตัวดำๆข้างล่างยาวๆที่ยื่นออกมา ผมว่าน่าจะได้ตัดทิ้งนะ อ่ะก็จะอยู่รูปทรงประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เราจะลองใส่ตำแหน่งตัวสวมสายนะครับ ผมว่าด้านบนมันน่าจะแคบไปนะ เราน่าจะได้ทำการเจาะเจาะใส่ที่ถังนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเจาะ ไปที่ตัวถังนะครับ น่าจะบริเวณประมาณช่วงกลางๆนะ ด้านในก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยครับผม หลังจากที่เราทำการเจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เนี่ยด้านใน โอเคนะครับ แล้วเราก็จะลองทำการปิดฝาดู ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับผม เครื่องดูดฝุ่น DIY จากถังสีนะครับ เดี๋ยวตอนที่เราประกอบเราจะทำการติดกาวตะปูใส่บริเวณขอบนะครับผม ขอบด้านข้างทั้งหมดนี้พวกนี้ต้องใช้กาวตะปูติดนะครับผม หรือซิลิโคนก็ได้ หรือจะเป็นกาวกาวหลอดก็ได้ครับ กาวหลอดไอตัวปืนกาวนะครับ เราจะไม่ใช้กาวร้อนนะครับ กาวพวกนี้มันแตกง่ายนะครับผม โอเค ส่วนตัวกรองนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวกรองน้ำนะครับผม ตัวกรองที่อยู่บนถังฉีดน้ำเก่านะครับ โอเคนะครับผม หลังจากที่เราทำการประกอบตัวถังเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาดู ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงวงจรที่ ได้ทำการถอดออกมาจากตัวซากของเครื่องดูดฝุ่นนะครับผม แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับผม แล้วก็จะมีฝาครอบมอเตอร์ แล้วก็จะมีสายไฟนะครับ อ่า เราจะทำการวางแผงวงจรเนี่ย ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับผม โดยที่เราจะสอดสายไฟลงไปด้านล่างนะครับ แล้วเราจะทำการเจาะรูนะครับผม เจาะรูสวิตช์ เรารูสวิตช์เราน่าจะเอาไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็รูสายไฟน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเจาะรูนะครับผม ด้วยสว่านนะครับ หรือใครมีบัตรกีก็เอาบัตรกีมาเจาะก็ได้น่าจะง่ายกว่านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนเจาะรูเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราทำการใช้สว่านเจาะให้มันเป็นรูอย่างนี้แล้วนะครับเราจะทำการใส่ตัวสวิตช์นะครับสวิตช์เราจะฝังมาจากด้านล่างนะครับ นี่นะครับมอง กดเข้าไป นี่จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับผมเป็นตัวสวิตช์ โอเคนะครับผม กดพอดีมือนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมตัวสายไฟเราจะทำการใส่ ลงไปในรูเหมือนกันนะครับ ทำการปอกก่อนนะครับ โอเคเราจะลองเอาสายไฟใส่เข้าไปดู ว่ามันจะ พอดีไหมนะครับ อ่าใส่ได้นะครับ วันนี้ แล้วก็จะเป็นส่วนของแผงวงจรนะครับ วงจรก็จะอยู่ในด้านนี้นะครับสายไฟจะได้ลงตรงรูพอดี เราจะทำการติด ติดกาวนะครับแล้วก็ประกบลงตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการสอดสายไฟลงไปก่อนนะครับเพื่อที่ มันจะได้ ง่ายๆ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการต่อวงจรด้านในนะครับผมโดยที่สายสีแดงที่ออกจากแผงวงจรเราจะมาเข้าที่สวิตช์แล้วก็ออกไปที่สายไฟนะครับอีกสายสีดำก็ จะเข้าไปที่ไปรอที่สายไฟส่วนสองตัวนี้เราจะต่อเข้าที่มอเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการพันสายไฟเดี๋ยวเราจะไปลอง ต่อนะครับผมแล้วเราจะไปลองใช้งานดูว่ามันจะ work ไหมนะครับผม อ่าตัวนี้ก็เป็นด้านบนนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันครับ หลังจากที่เราทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับผมเป็นเครื่องดูดฝุ่นจากถังสี อ่าเป็นงาน DIY นะครับผม อ่าดีกว่าเรานำไปทิ้งครับจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยฝนกำลังตกนะครับกำลังลินดินเลย อ่าเดี๋ยวเราจะลองไปใช้งานดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงๆไหมนะครับผม ถ้าใครชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมไปดูกันเลยครับ อ่าเราจะลองทำการดูดนะครับผมอ่าลองเลย โอ้ มันก็แรงอยู่นะครับผม ดูนะครับ เนี่ยตามซอกตามหลืบโอ้แรงนะครับแรงอยู่แรงอยู่ โหสะอาดสะอาดดีอยู่นะครับผมแต่ก็จะมีเสียงเสียงดังนิดนึง มันก็ไม่ดังมากนะครับก็ประมาณเครื่องดูดฝุ่นรุ่นเก่าๆเนาะ เพราะตัวที่ผม ซากที่ผมเอามาทำเนี่ยมันน่าจะเก่าพอสมควรหลายปีแล้วน่าจะยังเป็นรุ่นที่ยังไม่พัฒนาก็จะมีเสียงนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้งานได้นะครับไม่เสียตังค์สักบาทด้วย ได้เครื่องดูดฝุ่นมาหนึ่งตัวโดยที่เราไม่ต้องไปเสียตังค์ไปซื้อนะครับผมเนี่ยดูแรงนะครับ ถ้าใครสังเกตดีๆเวลาที่ยกยกท่อขึ้นจะได้ยินเสียงดูดนะ ดูนะครับตามซอกแบบนี้ดู แรงจัดนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับ เนี่ย อ่าสะอาดเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเครื่องดูดฝุ่น DIY จากถังสีนะครับผมนำซากเก่ามาทำใหม่นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิป DIY นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะได้มีสิ่งประดิษฐ์อื่นๆมา DIY ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม